เวฟร้อยใส่ขวาซิ่ง จะจะจะดีกว่าจริงไหม ลูกค้าอยากให้ใส่ขวานี้นะวาล์วยี่สิบเจ็ดยี่สิบสามเนี่ย แล้วก็ทำฝาเรา มาหรือหรือหมด <laughs> อยากรู้นะมันดีกว่าจริงไหม ใส่และแก้ปรับแก้ใหม่แต่ผมว่าวาล์วโตจะใช้แคมเดิมนะ ดูว่ามันจะดีไหม คือให้ให้ตำแหน่งปิดเปิดของวาล์วที่เดิมองศาเดิมแต่ ประตูทางเข้า ทางออกเยอะขึ้นใหญ่ขึ้น เรามารื้อกันต่อ <laughs> คันนี้ที่ทำมาไม่ใช่ห้าสามนะเป็น ห้าสิบสองจุดเก้า ห้าสิบสองจุดเก้า คือลูกอะไร มันจะเป็นลูก พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือว่าคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาดูกัน เขาเพิ่งทำมาใหม่ก็ลูกก็ยังสวยอยู่ ทีนี้หลบวาล์วมาด้วยแคมเดิมจริงๆไม่ต้องหลบก็ได้เนาะมันหายไปตรงเนี้ยกินฝาเป็นทองแดงมาแล้วนะรูพอร์ตก็แยงแต่ปากทางเข้าอย่างเดียว เบ้าฝาน่าจะจิกเป็นเบ้าห้าสามนะ ทีนี้ถ้าเป็นลูก พี ซี เอ็กซ์ ตัวนี้จริงๆไม่ต้องจิกเบ้าก็ได้ เราก็ต้องทำการแยงฝานู้นแล้วก็เดี๋ยวมาประกอบกันว่า มันจะมีกำลังอัดเพิ่มไหมอารมณ์อะไรการเร่งการอะไรดีกว่าไหมหรือจะแย่กว่าก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเครอแป๊บ เทคนิคเปิดพอร์ตเวฟร้อยวาล์วโตต้องโมอะไรบ้าง <laughs> คันนี้ลูกค้าอยากให้เปลี่ยนเป็นฝาวาล์วโตแต่ลูกเป็น ห้าสิบสองจุดเก้า เป็นลูก พี ซี เอ็กซ์ แล้วแต่ว่าเป็นวาล์วเดิมอยู่ เราจะเปลี่ยนฝาเป็นวาล์วโตแต่ใช้แคมเดิมลูกก็ชุดเดิม เราก็จะใช้ลูกชุดเดิม แคมเดิมเปลี่ยนแค่ฝามาดูฝากันก่อน ทำไมถึงใช้แคมเดิมเพราะดูทางเข้ามันก่อน คือฝาสร้างนี้มันเป็นรูใหญ่มาแล้ว แล้วก็เก็บเห็นไหม ไม่ให้บังหลอดวงหลอดวาล์วเก็บรายละเอียด ทางเข้าไว้ดีเห็นไหม ทีนี้ส่วนเนื้อตรงนี้ต้องเก็บไว้นะในข้างบนเนี้ย เพราะจากที่เคย test flow ดูอะคือมันต้องมันต้อง อากาศกับน้ำมันมันต้องขึ้นมาแบบเนี้ยเพื่อเพื่อไหลเข้าหาหัวลูกสูบปื๊ดเข้าไป ส่วนไอเสียให้ระบายได้เร็ว ทีนี้ถ้าฝาวาล์วโตรูใหญ่แบบนี้ไปใช้แคมองศาเปิด ก่อนปิดหลัง องศาที่เปิดนานอ่ะมันอาจจะไม่มีกำลังฉะนั้นเราไล่กับแคมเดิมเลยแต่มันเข้ามันออกได้เร็วเพราะว่ารูใหญ่วาล์วใหญ่ เดี๋ยวรอประกอบแล้วเรื่องกันดูอีกทีอ่ะมีอีกอย่างหนึ่ง คันนี้เป็นคาบูร้อยยี่สิบห้าเนาะ ทีนี้ตัวคอคาบูเราก็ต้องเปิดนะ เปิดให้รับกับ พอร์ตที่ทำมา มันจะได้รับกันพอดีนะ เราทำยังไงอ่ะเราก็ต้อง เนี่ย เราตัดกระดาษปุ๊บใช่ไหม ให้เท่านี้ปุ๊บแล้วก็มาเปิดฝั่งนี้อ่าประมาณนี้วิธีทำส่วนฝั่งคาบูก็เนี่ย เก็บ ให้เข้ารับกับคาบูให้รับกับ ไฟเบอร์พวกนี้คือช่องทางมันจะได้ไหลลื่นเวลาเข้าไป เรามาประกอบกันแล้ว รอแป๊บ จากการประกอบเสร็จแล้วก็ลองขี่ดูผมว่ากำลังฝาเดิมดีกว่านะเพราะว่าลูกเป็นลูก พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หัวมันจะตกอยู่นิดนึงแล้วต่ำผมว่าฝาเนี้ยต้องเหมาะกับลูกเชียร์หรือไม่ก็ลูกหัวนูนเพราะเบ้าฝามันโล่ง เราก็ทำคลิปเรื่องดีๆอันนี้เรื่องที่มันใช้ได้ไม่ได้เราก็ทำคลิปเหมือนกัน <laughs> แต่แก้ยังไงถึงใช้แคมเดิมเพราะว่าถ้ายิ่งเป็นแคมแต่งที่องศาเปิดเร็วและเปิดเยอะ ก็กำลังจะหายกว่านี้แก้ยังไงเคสนี้ต้อง ลูก หัวนูนขึ้นมาแล้วถึงจะใส่แคมแต่งได้เดี๋ยว รอดูตอนต่อไปว่ามันจะดีกว่านี้ไหมไล่ไปทีละสเต็ป <laughs> เอามาฝากเป็นทริคเล็กๆถ้าชอบก็เอามาที่อื่นดีกว่าก็ พาไปอย่าลืมเอาไปลอง เรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ